สวัสดีครับ ตามรอยกับตี๋ EP นี้เรามากันที่มุมสูงของหัวลำโพงนะ เราจะมาถ่าย หัวลำโพงเนี่ยจากจุดสูงของร้านอาหารหรือโรงแรมนะครับ ปกติเขาก็จะมาถ่ายกันที่นี่เสีย ค่าขึ้นประมาณ 300 บาท ใครที่ไม่เคยดูคลิปนี้นะครับ เรามีห้องไลน์เอาไว้พูดคุยกันนะครับ สามารถเข้าห้องไลน์เอาไว้นัดทริปไปถ่ายภาพกันได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงนะ การมาที่นี่เนี่ยก็ขึ้น MRT สถานีหัวลำโพงได้เลยนะครับ เราจะมาถ่ายโรงแรมด้านหลังเราตรงนี้เอง นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเดินเข้าไปยังไงนะ
การเดินทางเข้าไปนะง่ายมากๆ ออกมาจากสถานีหัวลำโพงเลี้ยวซ้าย เอ้ย ขวาสิ เข้าไปจะเจอร้านอยู่ทางซ้ายแบบนี้นะ เดินเข้าไปเลย เมื่อเราเดินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นร้านอาหารไม่ต้องตกใจนะครับ เราเลี้ยวขวาเข้าไป สุดทางวิ่งเข้าไปเลย เดินก็ได้นะ ค่อยๆเปิดประตูเข้าไปนะครับ มันลึกลับมากๆเลยนะ <laughs> ยอมรับว่าน่ากลัวมาก แล้วก็เดินเข้าไปอยู่ทางขวานะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์โรงแรม ชื่อว่าโรงแรมสเตชันนะครับ ก็จะมีคนเฝ้าอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ยแหละ ครับพี่ขออนุญาต
ไม่มีคนไอ้บ้า
อย่าทักดิหลอนเหมือนกันนะ อาจจะต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าเขาเฝ้าอยู่คนเดียวไง บางทีไปเข้าห้องน้ำเนอะ นี่ก็รอสักพักหนึ่งกินข้าวรอก็ได้นะ
ทุกคน เขาไม่ให้ขึ้น คือเขามีป้ายโฆษณามาวาง แล้วเขาก็เหมือนประมาณว่ามันเหลือมุมแค่แบบมุมทางขวาสุดอ่ะพอยืนได้นะ แต่ว่า มุมมันไม่สวย เหมือนตากล้องส่วนใหญ่เขาอยากยืนอยู่ทางซ้ายอ่ะ แล้วก็เก็บไปทางซ้ายเยอะๆ ประเด็นเลยก็คือเขาเคยเปิดให้คนขึ้นช่วงหนึ่ง แต่ว่า มันมีพวกที่ไม่เชื่อเว้ยไปปีนป้ายโฆษณาเขาอีกทีหนึ่งแล้วมันเสียหาย เขาก็เลยตอนนี้เนี่ยไม่ให้ใครขึ้นเลย เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยทำไงดีวะ แล้วมุมนี้ก็ปิดไปโดยปริยายนะ เพราะว่า มันมีตากล้อง ที่แบบ ไปถึงไหนก็บรรลัยที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านลาบปากก่อนที่จะเข้าโรงแรมอ่ะ ดูกุ้งเผา น่ากินมากเลยอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวกินเสร็จท้องอิ่มแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าเราแก้ปัญหากันยังไงว่า ถ่ายมุมสูงตรงนี้ไม่ได้แล้วนะโอเค
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ โอ้ยข้าวผัดกุ้งเผาสองแบงค์แดงมีทอน โคตรดี
เอาล่ะ อิ่มแล้ว นึกออกแล้ว เดี๋ยวเราไปดู survey อีกที่หนึ่งดู ตรงนี้เป็นที่สำรองที่คิดว่าจะไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไป แบกของมาเยอะด้วย เดี๋ยวเรา เหนื่อย กระเป๋าขาตั้งกล้องนี่แบบว่า2อัน เดี๋ยวเราค่อยๆเดินทางไปดูแล้วเดี๋ยวเรา ไปลุ้นกันว่าจะไปที่ไหน EP ตามรอยนี้จะเรียกว่าหัวลำโพงไม่ได้ละ ต้องเป็นอะไร EP พลัดพราก <laughs> โอ้ย เจ็บ โอเคตอนนี้เราก็เดินออกจาก ไม่ใช่เดินออกจากเดินไปสถานี MRT หัวลำโพงเพื่อต่อรถไป สยามนะเดี๋ยวเราไปถ่ายมุมสูงของสยามกันดีกว่าเดี๋ยวดูว่าเราจะถ่ายได้ไหมหรือว่าจะเฟลอีกตามเคยนะ อันนี้ไปสยามก็คือไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ต้องไปลงสีลมก่อนนะคะ
โอเคสีลมก็คือไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็น BTS ที่ศาลาแดงเพื่อไปสยาม
ลงสีลมไปศาลาแดงขอบคุณครับ
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยสะดวกมากเลยเดี๋ยวนี้ใน MRT สามารถใช้บัตรเครดิตแปะโดยไม่ต้องซื้อตั๋วเจ๋งว่ะไม่รู้ทำไม BTS ถึงทำไม่ได้นะ
รับสาย
ไม่ต้องแปลกใจนะสั่ง AirPods ให้รับสายของเต็มมือเลยสะดวกอย่างนี้นี่เอง
ว่าไงฮิม
เพื่อนโทรมานะเป็นคนที่ให้ยืมรูปมุมหัวลำโพงที่โดนปิดไปแล้วนี่แหละเพราะว่าพี่ตี๋ไม่ได้ถ่ายมา ก็ขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับที่มีรูปมุมสุดท้ายของหัวลำโพงไว้ให้เราได้ดูกันนะบอกว่าทริปนี้แม่งอุปสรรคเยอะมากถ่ายวิดีโอยังถ่ายไม่ได้เลย เนื่องจากไม่ได้ขึ้น MRT นานมากนะทำให้รู้ข้อห้ามอีกอย่างหนึ่ง
โตโต้
ครับ
ปิดไม่ให้ถ่าย
ดุสุดๆขอบอกขอโทษจ้า
โอเค
แล้วก็ถึงสถานีสีลมนะครับ หลงอีกเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องไปต่อช่องนนทรีเอ๊ะหรืออะไรวะศาลาแดงใช่ตรงไหนนะคิดว่าเดินแล้วมันจะเชื่อมกันเหมือนเมืองนอกอ๋อไม่ใช่นะครับต้องเดินผ่านทางเท้า นี่แหละว่า <laughs> คนเซ็นสัญญาไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้เซ็นสัญญารัฐบาลไหนวะ
ทุกคน อุปสรรคเยอะจริงๆด้วย ลืมบัตร อะไรนะ
บัตรแรบบิทที่เขาไม่ยอมเซ็นสัญญากับ MRT
มุมที่เราจะไปถ่ายอันเนี้ยจะไปถึงน่าจะพอทันอยู่แล้วก็เป็นมุมลับอีกมุมหนึ่งที่เห็นสยามแยก MBK ทั้งแยกเลยนะครับ ก็ไปถ่ายใครที่จะตามไปถ่ายเนี่ยก็ขอให้สำรวมแล้วก็อย่าทำอะไรเสียหายกันอีกเหมือนมุมหัวลำโพงที่เราไปแล้วพลาดกันวันนี้นะเป็น ตามรอย EP ที่
ห่วย กากพังเบาได้เบา
ฉุกละหุกมาก
อ๋อ
คิดแล้วก็ทำไอตอนที่ขึ้นไม่ได้คิดอะไรไม่ออกหิวมากมานั่งกินข้าวก่อนปวดหัวเลย
นั่งรถไฟฟ้าออกสถานีสนามกีฬานะแล้วก็เข้าทางโตคิว แกเชียวมึง ดองกี้ เราจะเห็น
กี้ก็ได้
แมวตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็เดินผ่านแมวไป ถ้าใครมาไม่มีแมวเนี่ย ผิดที่นะครับ ไปที่อื่นแทน
มันใช่ไหม เอาดีๆ
ไปเริ่มที่แมคโดนัลล์ชั้น1นะ ขอไปรับเพื่อนก่อน จากนั้นเนี่ยก็เดินไปจนสุดทางสุดห้างเลย เข้าทางโรงแรมนะ แล้วก็พอถึงหน้าโรงแรมแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายขวาสิ แม่งเอ้ยวันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ย เลี้ยวขวาเข้าไปตรงเข้าไปจนถึงลิฟต์นะ ตรงเข้าไปเลย แล้วก็เข้าลิฟต์ตัวไหนก็ได้ กดลิฟต์ไปชั้น จะบอกว่าลืมว่าชั้นอะไร เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อนๆช่วยอ่านหน่อยดิ อ่านไม่ออกอ่ะ คือซูมแล้วซูมอีก ชั้นอะไรวะเนี่ย ตกลงว่าเราจะได้ถ่ายกันไหมวะเนี่ยวันนี้ โอ้ยทริปนี้พังพังพัง เดี๋ยวซูมกันก่อน พอสวิดีโอ ช่วยกันดูก่อนนะ ชั้นอะไรวะ หมดกัน ใครรู้คอมเมนต์บอกข้างล่างเอาไว้บอกคนอื่นๆด้วยนะว่าชั้นอะไร ปวดหัวกับทริปนี้จริงๆ ออกจากลิฟต์นะเราก็เลี้ยวไปทางออก พูดแบบนี้ถูกแน่นอน <laughs> เสร็จแล้วเราก็ อ้อเห็นป้ายชั้น8อยู่ตรงนี้ หยอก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  <laughs> ใครกดหยุดดูวิดีโอก่อนหน้า ขออภัยด้วย พอจากลิฟต์เนี่ยเราก็จะมี ลานกว้างแบบนี้นะ มันเป็นลานกีฬาแหละ จริงๆแล้วพี่ตีเคยมาเล่นกีฬาตรงนี้อยู่เวลานัดเจอเพื่อนในเมืองนะ แต่ว่าถ้าไม่นัดเจอก็โอ้โหแม่งรถติดชิบหายเลย เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยตามลู่วิ่ง จนสุดไปเจอสนามเทนนิสนะ เราจะถ่ายภาพกันตรงนี้ ย้ำอีกทีนะว่า เบาๆได้เบานะ ไปกันแบบ อย่าเออกระเลิก อย่าไปทำลายอะไรเขานะครับ ถึงแล้วแล้วก็ หาจุดเหมาะๆตั้งกล้องไปนะ คราวนี้พี่ตีใช้ขาตั้งเล็กนะ ตั้งอยู่บน ทางระบายน้ำของเขา กล้องก็ยังใช้ Canon R6 Mark II ตัวเดิมนะ ส่วนเลนส์เนี่ยก็ยังใช้ Canon RF 10-20 มิล Full Frame เป็นเลนส์ซูม Full Frame ที่กว้างที่สุดในโลกนะ ที่ f4 มีกันสั่น ตัวนี้สามารถเก็บภาพได้กว้างได้ เก็บหอศิลป์ได้หมดเลยแบบนี้ ใครที่มีเลนส์กว้างไม่ถึง 10 มิลนะ มุมเนี้ย 14 มิลก็พอถ่ายได้ แต่ว่าจะได้ครึ่งหนึ่งของหอศิลป์ หรือว่าใครจะถ่ายแนวตั้งนะ ก็สวยเหมือนกันนะ รอรถไฟฟ้ามาเห็นป้าย DC Bangkok <laughs> ของเดิมดีกว่าเยอะเลย ในทริปนี้เนี่ยติดคุยโทรศัพท์ยาวเลยนะ เพราะว่า มีสายสำคัญเข้ามานะครับ จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ เราก็เลยไม่สามารถใช้โทรศัพท์เปลี่ยนค่า speed shutter กล้องในการถ่าย Day to Night ได้นะ โชคดีที่เจ้าตัว Canon R6 Mark II เนี่ยสามารถทัชสกรีน ได้เต็มระบบจริงๆนะ ก็คือสามารถที่จะ ปรับ speed shutter จากหลังจอ LCD ได้เลย การปรับ speed shutter ตรงนี้เนี่ยทำให้เราโดนกล้องเบามากๆ แล้วก็ทำให้ภาพมันไม่สั่นเอามารวมกันได้ timelapse สวยๆนะ เจ๋งมากๆ ไอเดียคร่าวๆของการแต่งภาพนี้นะก็คือเอาภาพมาทั้งหมด 3 ภาพนะมาทำ time blending กันก็คือภาพที่มี twilight ภาพที่มีแสงไฟเมือง แล้วก็ภาพที่มีรถไฟฟ้านะหลังจากที่รวมกันแล้วเนี่ยก็แต่งภาพท้องฟ้านะให้มันดู smooth ขึ้น แล้วก็ จะเห็นว่าที่ฉากหน้านะมันมีป้ายโฆษณานะเราก็ทำการ ดึงภาพมาลงมานะครับให้รางรถไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ที่มุมพอดีนะจากนั้นเนี่ยเราจะได้ท้องฟ้าที่กว้างขึ้นแล้ว เราก็ใช้ AI Generative เนี่ยลบป้ายโฆษณาที่ฉากหน้าทางมุมล่างของภาพ แล้วก็เพิ่มท้องฟ้าให้มันเยอะขึ้นนะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยค่อนข้างจะอึดอัดเกินไปนิดนึงนะ หลังจากนั้นเนี่ยที่ เสร็จแล้วเราก็ทำการปรับแสงนะในส่วนของ ที่วงสีแดงไว้เนี่ยให้มันมืดขึ้นสว่างขึ้นนะ มันจะได้ดูแบบมีมิติมากขึ้น ก็จะได้ภาพ final ออกมาประมาณนี้ เผื่อเอาไปทำดูนะ ง่ายๆ นี้เนี่ยบอกเลยว่าอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเยอะมากๆนะ ก็ ถึงแม้จะ fail เนี่ยก็ให้มุมเพื่อนๆได้เพิ่มอีกมุมหนึ่งนะ แต่ว่าขอไม่ประกาศไว้ตรงหน้าปกละกันว่าเป็นมุมไหน ใครที่เข้ามาดูทริปหัวลำโพงทริปนี้แล้วก็ดูจนจบนะ ก็จะได้มุมนี้ไป แล้วก็ เผื่อแผ่ให้คนอื่นด้วยนะ ค่อยๆถ่ายกันอย่าไปทำอะไรพิเรนนะครับ เราโชคดีมากๆที่ฝนตกหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วนะ แล้วก็ติดอยู่ในห้างสบายๆ ไม่ต้องวิ่งหนีฝน ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยหลังจากที่ทริปนี้ปัญหาเพียบใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้นิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป